ค่ะแต่ว่า
คือคนเราอ่ะมันต้องมีอาหารเสริมลดความอ้วนใช่ไหมแต่ว่านัทจะแนะนำว่ามีตัวหนึ่งที่ปลอดภัยเพราะว่าจริงๆนัทไม่เคยแนะนำอาหารลดความอ้วนนะหรือ
คือส่วนตัวนะจะเป็นคนที่เวลาคนให้ผลิตภัณฑ์อะไรมา เป็นคนที่ลองลองจริง ๆค่ะคือหนูไม่รู้ว่า คนอื่นเป็นยังไงแต่ว่าสำหรับหนูคือหนูจะลองจริงๆเพราะว่าหนูรู้สึกว่า
ยาลดความอ้วนเนี่ยจะไม่แนะนำเลยเวลาคนไลน์มาสังเกตนะจะบอกว่า
คนดูเยอะมากเลยค่ะแล้วแบบเกิดเขาไปซื้อตามเราแล้วมันไม่ดีอ่ะแล้วเขาแบบไม่เห็นดีเลยค่ะ
ออกกำลังสิคะนู่นนี่คือจะไม่แนะนำให้ใช้ยาลดความอ้วน
อย่างเงี้ยหนูก็แบบตึงเงี้ยห่วงภาพตัวเอง
แต่ตัวนี้ต้องแนะนำเพราะว่ากินเองออกมาแล้ว แล้วก็
<laughs> เกิด
อาหารนี่
รู้สึกว่ามันลดจริง
แบบพูดไปแล้วแบบวิดีนะ แต่คนไปใช้แล้วไม่ดีก็แบบไม่โอเคอะค่ะ
รู้สึกเหมือนกลืนน้ำลายตัวเองไงไม่รู้ว่าบอกคนอื่นว่า
รายได้เดือนหนึ่งทุกวันนี้คุณนัตตี้ทำได้เดือนหนึ่งประมาณเท่าไหร่
อ๋ออย่าใช้ยาเลยนะคะไม่ดีค่ะแต่ว่าตัวนี้กินจ้ะพูดเลย ดูนะคะว่ากล่องเย็นมาก มันเป็นของ ยู เอส เอ นะคะ เป็นยาลดความอ้วนหรือว่าอาหารเสริมลดน้ำหนักที่ช่วยให้เรา burn เนี่ยของอเมริกา มันดียังไงทำไมนะถึงกิน ทั้งๆที่เป็นคนไม่เคยกินยาอะไรพวกนี้นะ เพราะว่ามันจะไปช่วยบล็อกไขมันเก่าอ่ะ ให้ออกไปและไขมันใหม่ที่เข้ามาก็คือจะบล็อกไขมันที่แบบไม่มีประโยชน์ คือปกติยาลดความอ้วนส่วนมากอะคือไขมันอะไรทั้งหมดที่มีก็คือประโยชน์ไม่ประโยชน์ก็คือเขาจะเอามันออกไปหมดเลย ซึ่งบางทีร่างกายเราก็ต้องการไขมันที่มีประโยชน์หรือไปเป็นพลังงานอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็อันตรายต่อสุขภาพ มันถึงเกิดเหตุการณ์ที่แบบว่าทำไมกินแล้วรู้สึกเวียนหัวคะหน้าวูบทำไมถึงหวิวเหนื่อยหอบอะไรอย่างเงี้ย เพราะอย่างนั้นแหละที่ว่ามันเอาไขมันทั้งหมดออกไปเลย ซึ่งมันทำให้ร่างกายเราไม่มีพลังงาน ไม่มีแบบนั่นแหละไม่มีแรงอะนะ แต่ว่าอันเนี้ยมันจะช่วยทั้งลดและก็ทำให้มีแรงด้วยนะทำงานอึดขนาดนี้คือเช้าเย็นกลางวันทำไมนะไม่เป็นไรทั้งๆที่ตอนนี้แอบกินยาลดความอ้วนอยู่ เพราะว่ามันเป็นตัวลดและทำให้มีกำลังด้วยนะคะ ก็ทุกอย่างทุกอย่างผลิตจากสมุนไพรหมดเลย เพราะว่านัดมั่นใจได้ด้วยความที่ตอนแรกก่อนที่จะซื้อสั่งเพื่อนมาจากอเมริกาเนี่ย คือนัด search เคยเห็นยี่ห้อนี้แล้วในอเมริกา แต่ว่าไม่เคยคิดจะกินไง แต่พอช่วงที่แล้วคืออ้วนมากแล้วมีงานนอกอีเวนต์เยอะมากก็เลยว่าเอ้ยเคยเห็นตัวนี้เลย search ดูข้อมูลนะคะ African เอส เอ็กซ์ เนี่ย search ดูได้เลย นี่นัดไม่ได้ขายแล้วก็ไม่ได้มีไลน์คนขายอะไรมาให้เลยนะ แนะนำว่ามันดีจริงๆ ถ้าใครอยากลดน้ำหนักแบบปลอดภัย แล้วก็มีแรงแล้วแบบไม่ต้องอดอาหาร ไม่ต้องแบบยับยั้งชั่งใจอะไรใด ๆ คือมันมันเลิศอะมันบล็อกจริงๆ ทั้งไขมันเก่าและไขมันใหม่ไม่เกิดขึ้นมาแน่นอนนะ ใครอยากรู้